เห็นแท่งนี้มีกำไร ใครที่ได้ดูคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณโชคดีมากๆ เพราะคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีการเทรดของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ ด้วยท่าง่ายๆที่หลายคนมักจะมองข้าม ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะมันคือกำลังใจในการทำคลิปที่ดีมากๆเลยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาและแบ่งปันมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนหรือเก็งกำไร ผมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณและพิจารณาความเสี่ยงให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในตลาด forex ซี เอฟ ดี Future หุ้นหรือคริปโต เพราะทุกตลาดล้วนมีความเสี่ยง และผมไม่อยากให้ใครต้องเสียหายจากความเข้าใจผิด และคิดว่าตลาดนี้คือเส้นทางที่จะรวยทางลัด ขอให้ทุกคนปลอดภัย เข้าถึงกำไรที่แท้จริง ไม่ใช่กำไรที่ลวงตาและเติบโตไปอย่างมั่นคงนะครับ Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆขอกันเข้ามานะครับว่าอยากให้ผมแนะนำวิธีการเทรดด้วย Price Action และต้องบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งในระบบเทรดของผมด้วย จริงๆเนี่ยเคยแนะนำวิธีการแบบนี้ไปหลายคลิปมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นปกว่าเป็น Price Action นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็เลยอาจจะหาไม่เจอ Price Action ในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดคุยกัน ลักษณะเฉพาะของเขาสามารถจดจำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะครับ ผมจะเลือกกราฟที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุด เพื่อเพื่อนๆพี่ๆจะได้ไปต่อยอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แท่งนี้นะครับมีการชนะแท่งเขียวก่อนหน้า สังเกตสัดส่วนนะครับ แท่งนี้เล็กกว่า แท่งนี้ใหญ่กว่านะครับ เรา sell เอส แอล ที่ High ของ Price Action ระยะกำไรเนี่ยเก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีลักษณะของแท่ง Price Action ขึ้นมาอีกนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับกับชุดนี้ เขียวเล็กกว่าแดงนะครับ แดงชนะเขียวได้ การใช้ Price Action แบบนี้เป็นการชักเย่อนะครับว่าฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะระหว่าง volume ฝั่ง buy แล้วก็ volume ฝั่ง sell เมื่อปิดแดงเสร็จปุ๊บแท่งต่อไปเราเปิด sell ทันทีนะครับเก็บกำไร ที พี หนึ่งเท่า หลายคนอาจจะบอกว่ามันง่ายใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันยากก็คือจุดที่คุณจะต้องตัดสินใจในสภาวะตลาดจริง ไม่ว่าจะเป็นการเข้า take action ในทันทีที่เกิดเงื่อนไข หรือตัดการขาดทุนทันทีที่กราฟทำลายเงื่อนไข ในกรณีที่ Price Action ถูกทำลายเนี่ยหลายคนนะครับไม่ยอมให้ตัวเองผิดจึงติดไม้แล้วบอกว่ากราฟหลอก สมมุติว่าสร้าง Price Action Sell เสร็จกราฟดันราคากลับขึ้นมา คิดว่าตัวเองได้ราคาที่ดีมากยิ่งขึ้น ไล่ sell ขึ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ย เอส แอล ตรงจุดนี้ต้องปลดออก เพราะว่าขาดทุนมากจนเกินไป จนตัวเองไม่สามารถตัดขาดทุนได้ แล้วก็ปล่อยให้กราฟเนี่ยลากลงมานะครับสุดท้ายก็เกิดอะไรครับ พอร์ตแตก สิ่งที่ผมจะบอกก็คือมันไม่ได้มีระบบไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีระบบที่คุณยอมรับมันได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง หลายคนค้นคว้าหาวิธีการที่จะไม่แพ้ให้กับตลาด จะชนะอย่างเดียว นั่นหมายความว่าคุณกำลังหาวิธีที่จะฝืนธรรมชาติของตลาด เหมือนกับว่าโยนหินขึ้นฟ้าและอยากให้มันลอยอยู่แบบนั้น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันฝืนธรรมชาติของโลกนี้ ตลาดก็มีธรรมชาติ ถ้าคุณยอมรับได้นะครับ อย่างเช่นแท่งนี้เขียวแดง ต่อไปแท่งนี้ปิดเป็นแท่งเขียว เท่ากับว่า price action คุณถูกทำลาย ฟังชัดๆนะครับ price action sell ถูกทำลาย ถ้าเขาดันราคาขึ้นไปเป็นแท่งเขียวและปิดแบบนี้นะครับ เขาสร้าง price action buy ไม่มีความหมายที่คุณจะต้องถือ order sell นั้นต่อไป แต่จากกราฟตัวอย่างเนี่ยเขาปิดเป็นแท่งแดงแล้วไหลลงต่อ หลังจากนั้นมีการสร้างแท่งเขียวและแดงอีกนะครับ sell อีก ปิดแท่งนี้ปุ๊บ sell นะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ คุณอาจจะมองว่าระยะ อาร์ อาร์ ไม่คุ้มนะครับคำถามของผมก็คือ ที พี หนึ่ง เท่า คุณสามารถเก็บกำไรได้ทุกออเดอร์แล้วหรือยัง ถ้าคุณยังไม่สามารถรักษาวินัยเริ่มต้นเพียงแค่เล็กน้อยได้ อย่าไปคาดหวังว่าคุณจะถือกำไรได้ถึง ที พี สาม เท่า เหตุผลที่ผมให้เริ่ม ที พี หนึ่ง เท่า นั่นก็เพราะว่าความอดทนของแต่ละคนไม่เท่ากัน การที่จะอดทนได้เนี่ยขึ้นอยู่กับ lot size ด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ จุดนี้ไม่มีเลยนะครับ แท่งที่สามารถชนะแท่งนี้ได้นะครับ มีแท่งนี้นะครับ อ่า เจอแล้วแท่งที่ผิดทาง sell นะครับ ที่แท่งนี้นะครับ เอส แอล ที่ High ของแท่งนี้ กราฟดันราคาขึ้นมาเขียวที่ หนึ่ง เขียวที่ สอง ทำลาย price action แล้ว เรา cut ทิ้งก่อนที่จะถึง เอส แอล ได้เลย หรือถ้าใครมีวินัยมากพอก็รอให้ชน เอส แอล ไปเลย หลังจากนั้นจะเห็นว่ามีแท่งนี้นะครับที่มีการปิดเขียวขึ้นมาชนะแท่งแดง เราจะได้จุดเข้า buy ที่จุดนี้นะครับ buy เสร็จปุ๊บกราฟลงมาเคลียร์ เอส แอล เคลียร์ เอส แอล เสร็จนะครับเขาปิดลงมาเป็นแท่งแดง ชนะเขียวแท่งนี้ได้ ไม่มีความหมายที่เราต้อง buy ต่อไป เปลี่ยนหน้าเทรดเป็นหน้าเทรดฝั่ง sell เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าก็สามารถทำกำไรได้ มาถึงจุดนี้นะครับ sell ถ้า เอส แอล ไกลไปก็ เอส แอล ที่เนื้อนะครับ แต่ถ้ามองว่าปลอดภัยก็ เอส แอล ที่ไส้ก็ได้นะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่านะครับ อ่า จุดนี้ sell กราฟขึ้นมาเคลียร์ เอส แอล ได้เป็นที่เรียบร้อย แล้วเขาก็มีการ sideway นะครับ จุดนี้เราพลาดโอกาส อาจจะใช้ price action อื่นเข้ามา take action ก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะเน้นไปที่ price action price action เดียว เพื่อให้เพื่อนๆ พี่ๆ โฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า จุดนี้แดงเล็กเขียวใหญ่กว่านะครับ เปิด buy เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ เขียวเล็กแดงใหญ่กว่านะครับ sell ที่แท่งนี้นะครับ ชน ที พี หนึ่ง เท่าได้ แต่ถ้าใคร เอส แอล ที่หางนะครับ จุดนี้ก็ต้อง cut ทิ้งไปนะครับ ในจังหวะที่เขามีการปิดเป็นแท่งเขียวที่ใหญ่กว่าแท่งแดง เราก็เปิด buy จุดนี้ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ หลังจากนั้นปิดเขียวใหญ่กว่าแดงนะครับ ก็เปิด buy เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ แดงใหญ่กว่าเขียวนะครับ เปิด sell เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้ ทำไมมันง่ายจัง ทำไมมันกำไรง่ายจัง จริงๆ มันไม่ง่าย ถ้าคุณ overtrade คุณจะรอไม่ได้ คุณจะกระสับกระส่าย คุณจะใจไม่นิ่ง ไม่กล้าถือ ไม่กล้าปล่อยกราฟทิ้งไว้ นั่งเฝ้ากราฟอยู่อย่างนั้น สิ่งที่มันยากที่สุดคือ หนึ่ง แท่งเท่ากับ สิบห้า นาที ถ้าคุณรอได้ ถ้าคุณอดทนมากพอและมากกว่าคนอื่นกำไรก็จะเป็นของคุณ มาดูที่แท่งนี้นะครับ ปิดเขียวชนะแดงนะครับอ่าเปิด buy นะครับอ่ะกราฟจบไปแล้ว เดี๋ยวมันจะมีอีกแบบนี้นะครับ กราฟจบไปแล้วนะครับ เทรดยังไงก็ถูกนะครับ เขียวชนะแดงอ่ะ sell ซะเลยนะครับ ใครที่บอกว่ากราฟจบไปแล้วนะครับ สวนให้หมดนะครับ แล้วยอมรับสภาพตัวเองให้ได้ ลองดูนะครับ ลองเอาไปสวนดู ปิดเขียวแท่งที่ใหญ่กว่า sell มันซะเลยนะครับอ่าจุดนี้นะครับ แดงใหญ่กว่าเขียว เฮ้ย กราฟจบไปแล้วพูดยังไงก็ถูก buy มันซะเลยนะครับ ตรงนี้บ้างนะครับ แหกนะครับดูนะครับ เขียวเล็กกว่าแดงนะครับ sell เก็บ ที พี หนึ่งเท่านะครับ ลองคิดดูว่าถ้าคุณสวนมันจะเกิดอะไรขึ้นกำไรหรือขาดทุนมันจะมากกว่า คนที่บอกว่ากราฟจบไปแล้วเทรดยังไงก็ถูกนะครับ ถ้าคุณยังเข้ามาดูคลิปนี้อยู่ แล้วมีความคิดแบบนี้อยู่ แสดงว่าคุณน่ะไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับตลาดนี้เลย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมสงสารคนที่เขาออกมาสอน ผมเห็นเยอะมากเลยคำพูดแบบนี้ ถ้าคุณเก่งจริงๆนะ คุณไม่ไปดูคลิปเขาหรอก ก่อนที่คุณจะตัดสินอะไรหรือเชื่ออะไรนะ ดูผลลัพธ์ตัวเองก่อน ผมเตือนด้วยความหวังดีว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อตัวเองมากๆ แต่ผมก็ไม่เคยไปละลานใคร ถึงแม้ว่าในช่องของเราจะไม่มีคอมเมนต์อะไรแบบนั้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่สมาชิกช่องของเราก็มีแต่การแบ่งปันแล้วก็ช่วยกันพัฒนา แล้วก็ช่วยกันทำให้มันดีขึ้น อย่าลืมนำเทคนิคไปปรับใช้กับกลยุทธ์ของตัวเองนะครับ backtest ก่อนที่จะนำไปเทรดในตลาดจริง เพราะว่าหนึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความชำนาญมากยิ่งขึ้น เข้าใจตลาดมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญผมแนะนำให้ backtest ในกราฟที่จบไปแล้ว เพราะคุณจะได้เห็นความชัดเจนที่แท้จริง ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านกราฟไม่ขาดปราศจากกำไร ไม่รู้จะเข้าจุดไหน มาร่วมพิชิตกำไรในทองคำและ Take Action ในจุดที่มีโอกาสสร้างกำไร เลิกเทรดมั่วรัวออเดอร์ในจุดที่ไม่ใช่ คุณสามารถสร้างกำไรตามแผนเทรดที่ผมอัปเดตให้ในทุกวัน สร้างกำไรด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องรอสัญญาณแล้วเราจะได้จุดเข้าเทรดจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping มาร่วมเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงคลิกไปที่ลิงก์หน้าช่อง Kc Forex Trading สมัครสมาชิก Gold เพื่อรับแผนเทรด และพิเศษเฉพาะตอนนี้ยังมีระบบเทรดพิเศษที่ผมใช้อยู่ให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเอาออกหรือเปลี่ยนแปลงระบบเทรดไปสำหรับผู้สนับสนุนก็จะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่อง รวมถึงคุณจะได้สิทธิพิเศษในการดูคลิปก่อนใครในช่องของเรา และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างกำไรไปพร้อมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ